เปรียบตัวข้านี้ดังศรพระราม ยิ่งปักกลางใจ ผู้ใดก็ตาม ต้องลงมนตรา จนไม่อาจห้าม ดวงใจ ให้ไป จากฉัน
เมื่อนั้น องค์พระหริรักษ์รังสรรค์ ครั้นค่ำย่ำแสง สุริยัน แสงจันทร์จำรัดเมฆา
ค่ะก็อย่างแรกนะคะจริงๆหนู อยู่ในชมรมวงดนตรีลูกทุ่งมหาวิทยาลัยนเรศวร NU Band อยู่แล้วค่ะแล้วอาจารย์บอลค่ะอาจารย์เฟิร์สแล้วก็เพื่อนๆในภาควิชาก็ เห็นเราขึ้นแสดงมาหลายเวทีมากๆเลยค่ะเขาก็ ชวนมาว่าแบบลองมาประกวดไหมลองมาแข่งลองไปล่าเวทีด้วยกันค่ะกับภาควิชาเพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของหนูเลยค่ะที่ ลงประกวดให้กับภาควิชาค่ะ ค่ะเวทีนี้นะคะก็จะเป็นการแข่งขันที่อาจจะแข่งเป็นคู่ค่ะก็จะมีคนหนึ่งนะคะอ่านทำนองเสนาะแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นคนขับร้องเพลงค่ะที่เกี่ยวข้องกันค่ะอย่างเช่นคู่หนูนะคะก็จะเลือกเรื่องของรามเกียรติ์ค่ะทีนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นเพลงที่ต้องเกี่ยวข้องเกี่ยวกับรามเกียรติ์แล้วก็ทำนองเสนาะเนี่ยก็ต้องเกี่ยวข้องค่ะ
ในส่วนของผมครับก็คือการอ่านทำนองเสนาะ ในตอนแรกก็จะได้บทมาครับแล้วก็อาจารย์เขาจะให้ไปทำความเข้าใจกับตัวบทให้ไปอ่านแล้วก็แปลความหมาย แปลเรื่องของอารมณ์ในบทประพันธ์ครับหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะอ่านให้ชัดก่อนครับแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะใส่ทำนองพอใส่ทำนองแล้วก็ต้องดูครับว่าในแต่ละคำว่าจะมีการใช้อารมณ์ยังไงครับอย่างเช่นในบทประพันธ์ของผมก็จะมีในเรื่องของอารมณ์โศกเศร้าเสียงทำนองเสนาะที่ออกมาก็จะมีความเศร้ามีความเอื่อยแล้วก็ช้าครับแล้วก็จะมีคำบางคำที่เป็นคำแบบเหมือน เป็นแผนการลับเลยครับก็คือ มี ในส่วนของอารมณ์ความโกรธขึ้นมานิดนึงก็จะมีการใส่การกระแทกของคำครับ อาจารย์ก็จะเน้นตรงนี้อย่างมากเลยครับเพราะว่าในส่วนตรงนี้จะทำคะแนนได้เยอะมากอาจารย์ก็เน้นย้ำแล้วเน้นย้ำอีกครับแล้วก็หลังจากนั้น พอท่องได้ใส่อารมณ์ได้ก็จะมีการ ท่องวนไปซ้ำๆให้จำได้ครับต่อให้จะเป็นการอ่านก็ตามครับก็จะอาจารย์ก็จะบอกว่า จำให้ได้นะแล้วเวลาอ่านมันจะได้ไม่กังวลอะไรครับ
พระเสนคะนึง รึงจิต คิดความสนิท เสน่หา ใน
ค่ะในส่วนของการร้องนะคะ
องค์อัค
เพลงที่หนูเลือกค่ะ เพลงศรพระรามจริงๆแล้วเป็นเพลงของผู้ชายค่ะ ซึ่ง พอเป็นเพลงของผู้ชายวิธีการร้องมันก็จะแตกต่างกับของผู้หญิงค่ะ ซึ่งตอนแรกนะคะที่หนูร้องเนี่ยหนูจะร้องตรงๆ คือร้องแบบว่า เสียงแบบมีพลังอย่างเดียวเลย แล้วอาจารย์บอลก็จะแนะนำว่า ตอนที่เราร้องอะค่ะให้มี dynamic ของเสียง ให้มันมีลูกหยอดลูกอ้อนนิดนึงค่ะ แล้วก็แบบ ช่วงไหนที่มันต้องใช้อารมณ์เนี่ยก็ใส่อารมณ์เข้าไปค่ะ ก็ ฝึกซ้อมนะคะ ก็ฝึกซ้อมกันเป็นอาทิตย์เลยค่ะ รวมทั้งน้องๆคนอื่นๆด้วยนะคะ ที่ร่วมการแข่งขันค่ะ อาจารย์ก็จะให้คำแนะนำเรื่องคำควบกล้ำค่ะ แล้วก็จังหวะค่ะ แล้วก็การใส่อารมณ์ค่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ มีเพื่อนๆจากหลายมหาวิทยาลัยเลยค่ะ ในภาคเหนือตอนล่างนะคะ ก็จะมีทั้งเพื่อนๆจากมีมาจากนครสวรรค์ด้วย กำแพงเพชรด้วยค่ะ แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเขาเองด้วยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็คู่หนูนะคะ เป็นคู่ที่ 10 ค่ะ ก็คือเกือบสุดท้ายเลยค่ะ วันนั้นก็ มั่นใจมากค่ะ ตั้งใจมากก็คือเราอย่างเราก็แบบปี 4 แล้วเราก็ปีสุดท้ายแล้วค่ะ ที่จะได้แข่งหรือว่าได้ทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการใส่ชุดเป็นนิสิตอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบทำเต็มที่ค่ะ ป้อนแล้วก็โยโมสขอขอบคุณอาจารย์บอลแล้วก็อาจารย์เฟิร์สด้วยนะคะ ที่เห็นความสามารถพวกหนูแล้วก็เชื่อมั่นมั่นใจในตัวพวกหนูค่ะ แล้วก็พาไปส่งพาไปแข่งจนถึงขึ้นเวทีเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณ ทุกคนนะคะที่เชียร์ขอบคุณทางคณะคณาจารย์ภาควิชาภาษาไทยด้วยนะคะ ที่ส่งกำลังใจให้กับพวกเราจนถึงวันแข่งขันเลยค่ะ แล้วก็ อยากจะ บอกน้องๆนะคะ รุ่นต่อๆไปนะคะ แล้วก็น้องๆคนอื่นเลยนะคะ ที่มีความชอบในด้านการร้องเพลงนะคะ ก็อยากให้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ว่าขอให้สู้ๆนะคะ แล้วก็ตั้งใจเวลาทำอะไรก็ทำให้เต็มที่ค่ะ แล้ว เราจะแฮปปี้กับมันค่ะ
อยากส่งกำลังใจให้น้องๆที่มีความสนใจในด้านของภาษา การขับร้อง การอ่านทำนองเสนาะ อยากให้สู้ๆ แล้วก็ฝึกฝนตัวเองให้มากๆ ไม่ต้องไปแข่งกับใครครับ แข่งกับตัวเองก็พอครับ